วันนี้ขวัญพามา Fairview Mall นะคะ ใกล้ Seneca แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าค่ะ ตามมาเลย
มา Shoppers Drug นะคะ Shoppers Drug ค่ะ เขาก็จะมียาเยอะมากเลย นี่ค่ะอ่าแบบพวกคอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่ราคามันก็สูงนะ ถ้าเอามาจากไทยได้ก็เอามาค่ะหมายว่าของใน Shoppers Drug เนี่ยเป็นของดีนะ แต่แพงเหมือนกันนะคะ นมน้องๆ เสือไข่มา ที่นี่ก็จะมีพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้เยอะแยะค่ะอ๋อเยอะมาก อันนี้ดีมากนะคะ เพื่อนการันตีแล้วนะคะ เพื่อนการันตีบอกว่าอันนี้คือ sleeping bag ก็ดี แล้วก็อันนี้ก็ดี เราเข้าไปดูกันดีค่ะ อันนี้คือ snow pants นะคะ ใครมาแคนาดานะคะ grab snow pants นะคะ ก็คือมันจะอุ่นเลย แต่ว่าแม่ขวัญอะใส่ของคนโตไม่ได้ เดี๋ยวใส่ต้องไปเอาของเด็กนะคะ อันนี้จะเป็นที่ใส่ข้างในที่นี่ก็มีนะคะ ราคาประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบอ่ะสามสามเก้าก็ไม่เกิน เก้าร้อย นะคะ ไม่เกิน เก้าร้อย ก็คือใส่ไว้ข้างในนะคะ อันนี้คือถ้ามาจากไทยอ่ะ ไป grab ที่ Uniqlo ได้เลยนะคะ ถุงมือ ถุงมือแบบนี้ snow ไม่ได้นะ ถุงมือแบบนี้ถึงจะ snow ได้นะคะ เพราะว่าคือถ้าแบบเนี้ยค่ะ เอวาลองใส่แล้วเปียก ก็ลองดูว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาเต็มอันนี้คือ สามสิบ เหรียญ แต่ถ้าจะเอามาจากไทยก็ได้นะ คือถ้าวันไหนไม่มี snow ใส่แบบเนี้ยมันก็มันก็ดีค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมดูด้วยว่า เออมันกด กด เอ่อ ถ้า ถ้ามี อ่า อย่างเงี้ย คือเล่นมือถือได้ คือสมมุติว่าไม่ต้องถอดถุงมือออกอะ ก็ดีเหมือนกันนะ นี่มันนี้ถูกจังอะอ๋อ คือตอนนี้เราทุกอย่างนี่ snow pants นะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญจะเอา snow pants ไปอันหนึ่งค่ะ พวกนี้ก็อันนี้ลดอยู่เหมือนกัน แต่ตอนไม่ลดก็แพงอยู่นะ อันนี้นะคะบูทนี่ก็จำเป็น เพราะว่าเวลาแบบถ้ามีหิมะอย่างเงี้ย มันจะเปียกไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเอาใส่บูทไป แล้วมันก็จะขึ้นมาถึงนี่ใช่ปะ เอาถ้าสมมติเป็นของเด็กนะ เลือกที่มันแบบฟิตกับอันเนี้ย มันจะได้ไม่หนาวอะค่ะ รองเท้าเขาก็มีหลายแบบนะคะ นี่ก็ต้องมาเลือกเอา อันนี้คือจาก เจ็ดสิบสี่ เหลือ ห้าสิบ อืม แบรนด์นี้ดีจริงๆ คนที่นี่เขาก็ใช้ นี่คือ sleeping bag ที่เพื่อนบอก เพื่อนบอกว่า ห้า องศานะคะ ก็อยู่เอาไหว ก็คือเนี่ย และถ้าสมมติว่าใครมีลูกที่แบบประมาณสักมหนึ่งอะไรเงี้ย อยู่ middle school อะ grab แบบนี้ไปคือดีมาก เพราะว่าเพื่อนบอกว่า ห้า องศาก็คืออุ่นได้เลย คือเอ่อพวก sock นะคะ เป็นสกี ski sock อะไรเงี้ย ก็มาซื้อที่นี่ได้ Yeah, this one I I I bought this one already last time. I I have this at home.
How much did you buy?
Six
Sixty ninety nine.
seventeen seventeen. See this one.
It's discount. Do you know what durian is? อันนี้ก็คือ Oh, Vietnam. It should be from Thailand, everybody. <laughs> โอ้ยเจ็บ จับเพื่อ
I couldn't find any fresh durian uh, from Thailand.
Oh, really?
The frozen one.
อ่าที่นี่มีผลไม้เยอะมาก เพื่อนบอกว่าแบบนี้ดีนะคะ Debbie said that this one is nice. Go
Yes.
get it. โอ้นี่อันอันนี้ Debbie บอก work นะคะ อันนี้นะคะเอวาชอบกินเนี่ยเทมปุระแล้วก็คือเอาอันเนี้ยมา สิบสองจุดเก้าเก้านะแล้วก็ทอด very easy วันนี้นะคะ หมูค่ะหมูซาลาเปาเพื่อนบอกว่าอันนี้อร่อย
Nothing.
อ่าเพื่อนบอกว่าเหมือนคล้ายๆโรตีค่ะ ใส่ไข่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือกุนเชียง we call กุนเชียง yeah มีนะคะที่นี่ yeah yeah that's one yeah อันนี้คือหมูกรอบ in Thailand call หมูกรอบนะคะ เราสั่ง one pound นะคะ น่าจะเป็น สิบจุดเก้าเก้า อาหารเยอะมากนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็วันนี้ค่ะก็ช้อปปิ้งไปประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย